วันนี้จะมาเปลี่ยนซิปไนล่อนนะคะ ซิปไนล่อนหรือว่าซิปพลาสติกนะคะ ของเราเราจะใช้ วาย เค เค นะคะ มันจะเป็นหัวล็อกแบบ ล็อกอัตโนมัตินะคะ ซิปนี้ยาวกว่าเราก็ตัดนะคะ เนี่ยก็เอามาวางแบบนี้นะคะ วางกับไอ้สาบ แบบนี้นะคะ เราก็ขีดตำแหน่งไว้ตรงขอบ ตัวนี้เราจะไม่ตัดข้างล่างนะคะ เราจะตัดจากข้างบน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเราตัดแล้วเราไม่เก็บอันนี้ไว้หรอนะคะ มันจะล็อกไหมนะคะ ล็อกนะคะ ตัวนี้นะ จากที่เราทำนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยัด ยัดซิปข้างหนึ่งซิปมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เราก็ลูดออกนะคะ เราเอาข้างนี้ ข้างนี้ถ้ามันอยู่ในในกล้องเนี่ยมันจะเป็นอ่าอีกด้านหนึ่งอ่ะเนี่ยเราวางซิปลงแบบนี้นะคะ ให้ด้านถูกหงายขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็จับยัดเข้าไปในนี้นะคะ ยัดเข้าไปในสาบแบบนี้ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เอาตำแหน่งที่เราขีดไว้เมื่อกี้ให้ตรงกับเส้นริมขอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บ คิ้ว เย็บคิ้วบนขอบเลย ถ้าเราเย็บตกร่องมันจะไม่ติดซิปนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราเลาะออกแล้วเราเ, เสียบซิปเข้าไป ถ้าเราเย็บตกร่องมันจะไม่โดน เนื้อผ้ากับซิป เราก็ต้องเย็บบนขอบ ใส่ซิปแบบนี้เราคิดห้าสิบบาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บลงมานะคะ เย็บลงมา แบบนี้ จับนี้มาที่วางที่สาบแบบนี้นะคะ เราก็เอาสาบนี้วางนะคะ แล้วก็เย็บริมเล็กๆ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนตีนผี ใช้ตีนผีนี้เลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่า แล้วก็จับด้านนี้เปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกตัวนี้มาแบบนี้นะคะ พลิกมาแล้วก็จับตรงนี้ให้ ให้ตึงนะคะ ให้ตึง ให้ตึงแล้วก็เปิดดูว่า สาบข้างล่างอ่ะ มันปิดซิปไหมนะคะ มันจะต้องปิดฟันซิปตาม ตามเดิมเขานะคะ แล้วเราก็เย็บปีกซิปนะคะ ติดกับชิ้นสาบอีกด้านหนึ่ง คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่ที่หัดเข้าซิปหรือว่าเพิ่งมาเจอเพจเรานะคะ เพราะว่า คนที่รับซ่อมผ้าส่วนมากก็จะจะต้องเข้าซิปเป็นนะคะ มันก็จะเขียนแบบว่าเขียนป้ายแบบเปลี่ยนซิปเป็นทรงอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นอันดับแรกๆที่ ที่ต้อง ต้องทำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับไอ้ขอบเนี่ยยัดเข้าไปตรงนี้นะคะ จับสาบยัดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ให้เรียบๆนะคะ เนี่ยให้เรียบๆ เราจะโค้งก่อนแล้วมาอมขอบตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะ เย็บขอบตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ ทำได้หลายวิธี กรณีที่ข้างบนไม่มีคิ้วนะคะ เนี่ย แล้วเราก็เลาะมันก็จะโบตรงก้นซิปใช่ปะ ถ้าหากว่า เราไม่ได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิด จับแบบเย็บข้างในแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เย็บแบบนี้ อันนี้ก็จะเย็บแบบนี้ก็ได้นะคะ เย็บเนี่ยปิดรูโบนะ ถ้าเราไม่เย็บนะคะ ถ้าเราไม่เย็บ ไม่เย็บก็ได้นะ เนี่ย ถ้าเราไม่ปิด เอ่อ ไม่ปิด เอ่อ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ ไม่เย็บข้างในก็ได้ เราก็จับมาแบบนี้เลยนะคะ จับมาแบบนี้แล้วเราก็เดินคิ้วข้างบน คือเพิ่ม เพิ่มไปให้ลูกค้าเลยนะคะ เพิ่มคิ-คิ้วเนี่ย ตรงตะเข็บเป้าเนี่ยไปให้ลูกค้าเลย เดินคิ้วแบบนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเย็บด้านในนะคะ จักรเนี่ยเวลาเราถอย เราถอยหลังนะคะ ที่เพื่อนๆเคยถามว่าเวลาถอยหลังทำไมด้ายมันชอบขาด เพราะว่า จักรมันจะทำงานไม่ค่อยสะดวกนะคะ มันก็เลยด้ายขาดจะปรับยังไงมันก็ขาดนะคะ เราก็เลยใช้วิธีหมุนเอานะบางทีเวลาปะงานนะคะ เราก็หานี่นะคะ มาวางให้ชน เข็มจักรแล้วก็ให้ชนริมสาบด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เดินมาเลย เอามือกดไว้นะคะ คอยดูว่ามันจะโดนไอ้ เหล็กของก้นซิปหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเราคำนวณไม่ถูกแล้วฟันเอ่อเข็มเนี่ยมันจะไปโดนแล้วก็จะหักนะคะ เนี่ยเราเอากระดาษกดไว้นะคะ เอากระดาษกดไว้เวลาเราเดินคิ้วเอ่อโค้งขึ้นมานะ มันจะทำให้สาบซิปตรงเนี้ย เรียบนะคะ เรียบไม่เด้งไม่ ไม่โก่งไม่เด้งอะไรเงี้ย พูดไม่ถูกอะ เปรียบเทียบใช้คำพูดไม่ถูก เนี่ย เราก็คิ้วให้ลูกค้าเลยนะคะ เนี่ย คิ้วตรงเนี้ย เป้าเนี่ย เนี่ย เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หัวซิปมันก็จะล็อกของมันแบบนี้นะคะ มันก็จะลงล็อกของมันเองนะคะ มันจะไม่ยกขึ้นมาแบบนี้นะ มันก็พับลงเองเนี่ย เขาเรียกว่า ล็อกอัตโนมัตินะคะ หัวล็อกอัตโนมัติ ส่วนมากซิปสมัยนี้เขาก็จะทำเป็นหัวล็อกอัตโนมัติหมดนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ของ วาย เค เค จะไม่ใช้ของ Venus นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวที่จับตรงเนี้ยมันใหญ่นะ ของ Venus อ่ะ ไอ้ตัวที่จับตรงเนี้ยมันสั้น เนี่ยมันเป็นสั้นๆไงไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยมันสั้นๆไงไม่รู้ แต่ของ วาย เค เค เขาว่ายาวนะ มันก็เลยจับสะดวกแบบเนี้ยนะ ก็เลยชอบใช้นะคะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า การใส่ซิปไนลอนนะคะ ของร้าน พี่นาซ่อมผ้าซ่อมผ้านะคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูก ไปละจ้า